สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า แผ่เมตตาอย่างไร ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ การแผ่เมตตาเนี่ย จิตต้องละนิวรณ์5ได้ก่อนเพื่อนๆ เมื่อจิตละนิวรณ์5ได้แล้วเนี่ย ถึงจะทำจิตประกอบด้วยเมตตา อย่าลืมว่าเมตตาเนี่ยเป็นธรรมเครื่องปรุงแต่งเราต้องปรุงแต่งจิต ให้เกิดความรู้สึกเมตตาขึ้น แล้วทำความรู้สึกเนี่ย ไปยัง ทิศทั้งสี่ทิศเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง เบื้องหน้าซ้ายขวาหลังทั้งหมด ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนการเป่าสังของบุรุษผู้มีกำลัง นะฮะ บุรุษมีกำลังเนี่ยจะมีกำลังได้เนี่ยนิวรณ์5จะต้องดับ จึงจะมีจิตที่มีกำลัง ดังนั้นแผ่เมตตาก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน เพื่อนๆต้องละอกุศลทั้ง5อย่าง ให้ได้นะฮะ นิวรณ์5มีกามฉันทะพยาบาท ถีนมิทะ อุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉานะฮะ อันนี้คือนิวรณ์5พระองค์บอกว่าเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยิน ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกัน เวลาเป่าสังเนี่ยแล้วเสียงเนี่ยมันวิ่งไปทางทิศเหนือทิศใต้ ทางเดียวไหมฮะก็จะกระจายไปทั่วทุกทิศทางเหมือนกัน เหมือนลักษณะของการทำความรู้สึกประกอบไปด้วยเมตตา มันก็จะแผ่ไปทุกทิศทางเหมือนกันเหมือนเสียงสังที่เป่าไป และการกระทำได้จะต้องมีกำลังเพื่อนๆมีกำลังของจิตที่จะทำได้ก็คือละนิวรณ์5ให้ได้ อานิสงส์ของการแผ่เมตตาเนี่ย จะมี11ประการนะฮะเพื่อนๆ มีหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ นะเทพยดารักษาไฟก็ดีสตาก็ดียาพิษก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น มีสีหน้าผุดผ่องนะฮะจิตตั้งมั่นได้รวดเร็ว นะฮะ ถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษยิ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะไปบังเกิดในพรหมโลกนะฮะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่เจ้าตัวนี้ได้เพื่อนๆนะฮะ ที่เราจะได้นะฮะถ้าเราแผ่เมตตา ทีนี้การแผ่เมตตาเนี่ยพระองค์บอกว่าแม้เพียงช่วงเวลาสูดดมของหอมเนี่ยเพื่อนๆมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลห้าอีกนะฮะเพื่อนๆนะฮะ ซึ่งศีลห้าเนี่ยเป็นปุระดับกลางนะฮะ เราแผ่เมตตาเนี่ยช่วงแป๊บเดียวเนี่ยมี